ในการขายออนไลน์เนี่ยลูกค้าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทักแชทมาเพื่อซื้อสินค้า แล้วบางครั้งเนี่ยเขาจะถามว่าสินค้าเนี่ยราคาเท่าไหร่ ถ้าคุณตอบราคาไปเลยนะ ผมบอกได้เลยว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เพราะว่าอะไรเขารู้แล้วว่าสินค้าคุณราคาเท่าไหร่ วิธีทำเลยนะครับ ถ้าคุณเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ให้คุณตะล่อมลูกค้าพาคุยไปเรื่อย ถามลูกค้าไปเรื่อยๆว่า อันนี้ที่ผมใช้บ่อยนะครับ ถ้าลูกค้าทักเข้ามาถามว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย ผมก็จะถามกลับไปว่าสินค้ามีหลายราคา คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายต้องการเอาสินค้าไปทำอะไรครับ ผมก็จะชวนคุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะลูกค้าต้องการอะไร หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมก็จะสอนวิธีการใช้สินค้าให้กับลูกค้าไปด้วย จุดประสงค์เลยนะครับ คือชวนลูกค้าคุยให้เขาลืมไปว่าเขาอ่ะถามว่าสินค้าราคาเท่าไหร่ ชวนคุยไปเรื่อยๆ และอันนี้สำคัญเลยนะครับสำคัญมากๆคือ คุณต้องทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญ ให้คำปรึกษากับลูกค้า ลูกค้ามีปัญหาอะไร เราให้คำปรึกษาเรื่องนั้นไป เพราะว่าอะไรสมัยนี้นะครับ คนจะซื้อของกับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะ คุณทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าซื้อสินค้าคุณแล้วโอนเงินให้คุณแล้วอ่ะยังต้องบอกขอบคุณกับคุณด้วยอ่ะคุณต้องทำอย่างนั้นให้ได้ ผมตอบแชทลูกค้าเพื่อขายของมาเป็นแสนคนแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อผมแล้วคุณจะเชื่อใครนักธุรกิจท่านไหนนะครับที่อยากมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงปรึกษาผมได้นะครับ ผมม็อบบี้พ่อมดออนไลน์